ใบหน้ารูปปั้นจะหลอกหลอน หญิงไทยเล่าความหลังก่อนคืนโบราณวัตถุเขมรของพ่อให้กัมพูชา เดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปรากฏข่าวการเสียชีวิตของดักลาส แลดฟอร์ดผู้เชี่ยวชาญโบราณวัตถุเขมรซึ่งมีชื่อเสียงระดับโลกรายงานข่าวระบุว่านายแลดฟอร์ดมอบโบราณวัตถุจำนวนหนึ่งที่อยู่ในการครอบครองของเขาให้กับลูกสาวชาวไทย ซึ่งลูกสาวของเขาตัดสินใจส่งมอบคอลเลกชันที่เคยเป็นของบิดาให้กับทางการกัมพูชา โดยบทสัมภาษณ์ที่สื่อต่างประเทศอ้างอิงคำกล่าวของลูกสาวชาวไทย ซึ่งบอกเล่าความทรงจำในวัยเด็กเมื่อก่อนเข้านอน เธอเอ่ยกับบิดาว่า รูปปั้น พวกมันเดินได้ในตอนกลางคืน ดักลาส แลดฟอร์ดมีชื่อเสียงในแวดวงโบราณวัตถุจากบทบาทผู้ศึกษา บันทึกข้อมูลและเก็บสะสมโบราณวัตถุเขมรที่สำคัญเขาคือผู้ครอบครองคอลเลกชันโบราณวัตถุเขมร อาทิรูปปั้นและเครื่องประดับโบราณอันทรงคุณค่าจำนวนนับร้อยชิ้น เชื่อกันว่าสิ่งที่เขาครอบครองมีมูลค่ามหาศาล ชุดโบราณวัตถุเขมรที่นายดักลาสครอบครอง เชื่อกันว่ามีคุณค่าและมูลค่ามากเทียบเท่าคอลเลกชันที่จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์ก็ว่าได้ กระทั่งเมื่อปี สองพันสิบเก้า สื่อต่างประเทศรายงานว่าเขาตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาจากทางการสหรัฐอเมริกา กรณีลักลอบขนส่งโบราณวัตถุกัมพูชาที่ถูกโจรกรรม หลังจากนั้นไม่นานมีรายงานข่าวว่าแลดฟอร์ดในวัย แปดสิบแปด ปีเสียชีวิตลงในกรุงเทพมหานครเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ รายงานข่าวจากนิวยอร์กไทม์อ้างว่าแลดฟอร์ดครอบครองโบราณวัตถุเขมรมากกว่าร้อยชิ้นขณะที่ พี เอช เอ นอมเปนโพสต์สื่อของกัมพูชารายงานว่าก่อนหน้าที่เขาจะตกเป็นข่าวพัวพันในคดี แลดฟอร์ดเริ่มส่งโบราณวัตถุจำนวนหนึ่งกลับไปให้กัมพูชาแล้ว ภายหลังข่าวการเสียชีวิตเผยแพร่ออกมา สื่อต่างประเทศหลายแห่งรายงาน เมื่อกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยระบุชื่อถึงนาวาปานเครียงศักดิ์ลูกสาวของแลดฟอร์ดว่าครอบครัวตัดสินใจยกคอลเลกชันที่ตกทอดมาจากบิดาให้กับทางการกัมพูชา เมื่อตรวจสอบเพิ่มเติมพบว่าลูกสาวของดักลาสแลดฟอร์ดมีชื่อภาษาไทยว่านางสาวนวพันธ์เกรียงศักดิ์เคยยื่นคำร้องขอให้ศาลมีคำสั่งให้นายดักลาสแลดฟอร์ดหรือในชื่อที่ปรากฏในเอกสารในภาษาไทยว่า นายภัคพงษ์เกรียงศักดิ์เป็นบุคคลไร้ความสามารถและให้เป็นผู้อยู่ในความอนุบาลของผู้ร้อง นางสาวนวพันธ์เกรียงศักดิ์ เวลาต่อมาปรากฏเอกสารประกาศศาลเยาวชนและครอบครัวกลางลงวันที่ประกาศเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ปี สองพันยี่สิบ เนื้อหาส่วนหนึ่งอธิบายถึงอาการป่วยของนายดักลาส แลดฟอร์ดส่งผลให้ผู้ป่วยไม่สามารถแสดงเจตนาหรือนิติกรรมใดๆ เป็นเหตุมาสู่การประกาศให้นายภัคพงษ์เกรียงศักดิ์หรือ เอ็ม อาร์ ดักลาส อาเธอร์ โจเซฟ ลัชฟอร์ด เป็นคนไร้ความสามารถและให้อยู่ในความอนุบาลของนางสาวนวพรรณ เกรียงศักดิ์ตามคำร้อง หลายเดือนหลังจากมีประกาศสื่อต่างประเทศทั้งในสหรัฐอเมริกาและกัมพูชาต่างเผยแพร่ข่าวการเสียชีวิตของนายดักลาส เมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ มุมมองจากทางการกัมพูชากรณีโบราณวัตถุเขมร เอกสารแถลงการณ์จากกระทรวงวัฒนธรรมและศิลปกรรมแห่งกัมพูชา Ministry of Culture and Fine Arts รายงานเพิ่มเติมถึงความคืบหน้าขององค์การตัดสินใจของครอบครัวแลดฟอร์ด ซึ่งตัดสินใจส่งโบราณวัตถุที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมเขมรมากกว่า หนึ่งร้อย ชิ้นให้ทางการกัมพูชาโดยระบุว่าเป็นผลสืบเนื่องจากกระบวนการเจรจาต่อเนื่องกินเวลาร่วม สาม ปี แถลงการณ์ยังระบุคำกล่าวของโฟยูริงซาโคนารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมแห่งกัมพูชาใจความส่วนหนึ่งเป็นการกล่าวเน้นย้ำถึงภารกิจอย่างหนึ่งของหน่วยงานทางการกัมพูชาในการส่งทรัพย์สินทางวัฒนธรรมที่สาบสูญไปกลับคืนประเทศ เธอกล่าวส่วนหนึ่งว่า การได้สิ่งเหล่านี้กลับคืนมาคือชัยชนะที่ยอดเยี่ยมของชาวกัมพูชาและของโลก ในแถลงการณ์ยังขอบคุณบุคลากรที่ทำงานร่วมกันกับกระทรวง ในการเจรจาเพื่อให้ได้รับโบราณวัตถุกลับคืน และขอบคุณการทำงานในส่วนนี้จากสำนักงานอัยการในสหรัฐอเมริกา เขต Southern District ของนิวยอร์ก หน่วยสืบสวนเพื่อความมั่นคงแห่งมาตุภูมิ Homeland Security Investigation เอช เอส ไอ ของสหรัฐอเมริกาและสถานทูตสหรัฐอเมริกาในพนมเปญ งานข่าวระบุชื่อปัจเจกบุคคลจำนวนหนึ่งที่ทางการกัมพูชาแสดงความขอบคุณจากส่วนร่วมในกระบวนการนี้ รายหนึ่งมีชื่อนายแบรดลีย์ เจมส์กอร์ดอน แบรดลีย์ เจมส์กอร์ดอน ที่ปรึกษาและทนายความจากเอเดนบริดจ์เอเชียในกัมพูชาเขาให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว พี เอช เอนอมเปนโพสต์ว่าส่วนหนึ่งที่ทำให้การเจรจายืดระยะเวลาออกไปสืบเนื่องมาจากปัญหาสุขภาพของนายดักลาส แลดฟอร์ดขณะเดียวกันเขายังชื่นชมการตัดสินของนางสาวนวพรรณลูกสาวของนายดักลาสที่มีความหมายอย่างมากต่อกัมพูชา และยังเป็นตัวอย่างให้กับคนทั่วโลก เราสนับสนุนให้นักสะสมพิพิธภัณฑ์จากทั่วทุกมุมโลกให้ติดต่อมาหาเราเพื่อพูดคุยถึงมรดกวัฒนธรรมเขมร แลกเปลี่ยนข้อมูลและท้ายที่สุดอยากให้ตัดสินใจในแบบเดียวกันนี้ รายงานข่าวจาก พี เอช เอ นอมเปนโพสต์อธิบายเพิ่มเติมว่าการเจรจาบรรลุผลถึงขั้นเซ็นสัญญาข้อตกลงร่วมกันระหว่างครอบครัวแลดฟอร์ด ลงวันที่ สิบแปด กันยายน สองพันยี่สิบ หลังจากนายดักลาส แลดฟอร์ดเสียชีวิตในบ้านพักที่กรุงเทพมหานคร ไม่ถึงเดือนรายงานข่าวยังระบุด้วยว่าบ้านพักแห่งนี้ประดับตกแต่งด้วยโบราณวัตถุเขมรจำนวนมาก รายงานข่าวยังอ้างอิงข้อมูลจากปากคำของรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม แห่งกัมพูชาว่าโบราณวัตถุชิ้นสำคัญเหล่านี้มีอายุเก่าแก่ตั้งแต่ศตวรรษที่ หก มาจนถึงยุคหลังพระนคร Post Angkor Period รวมถึงทรัพย์สมบัติของมีค่า Treasure จากอดีตนครโบราณอย่างเกาะแก เกาะเคอ และพื้นที่เมืองพระนคร อังกอร์ เมื่อโบราณวัตถุเดินทางมาถึงกัมพูชา ทางการจะทำบันทึกรายการจากนั้นจะนำไปจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์แห่งชาติที่พนมเปญ การส่งมอบจะดำเนินไปแบบทยอยส่งเป็นครั้ง ชุดแรกจะประกอบไปด้วยโบราณวัตถุ ห้า ชิ้นได้แก่รูปปั้นพระศิวะและสกันดาแกะสลักจากหินจากเกาะแกและรูปแกะสลักบนหัวเรือที่ทำจากบรอนซ์ บรอนซ์ ปากคำของ นวพันธ์เกรียงศักดิ์ในสื่อต่างประเทศ ในส่วนครอบครัวแลดฟอร์ดยังปรากฏสื่อต่างประเทศอย่างนิวยอร์กไทม์เผยแพร่รายงานข่าวโดยอ้างอิงคำให้สัมภาษณ์ของนางสาวนวพันธ์เกรียงศักดิ์ที่ระบุคำบอกเล่าย้อนหลังความทรงจำเมื่อครั้งวัยเด็กของเธอในที่พักว่า การวิ่งเล่นในที่พักอาศัยอันเต็มไปด้วยโบราณวัตถุเป็นเรื่องต้องห้าม ทุกมุมของอพาร์ตเมนต์ของนายดักกลาส ในกรุงเทพมหานครเต็มไปด้วยรูปปั้นเทพแบบเขมรที่มีมูลค่ามากเกินกว่าจะเสี่ยงกับการเล่นของเด็ก รายงานข่าวระบุคำให้สัมภาษณ์ที่เธอเล่าย้อนไปถึงความทรงจำในวัยเด็กว่า เมื่อเธอจะเข้านอนใบหน้าอันเศร้าสลดของรูปปั้นจะเป็นภาพที่หลอกหลอนเธอ รายงานข่าวยังเปรยเสริมว่าสิ่งที่เธอจะพูดกับพ่อจะเป็น คุณพ่อ รูปปั้น พวกมันเดินได้ในตอนกลางคืน นางสาวนวพันธ์ยังให้ข้อมูลกับสำนักข่าวดังอีกว่า คอลเลกชันของบิดาอันมีเอกลักษณ์พิเศษ และมีมูลค่ามาก รายงานข่าวบอกว่าบางคนประเมินมูลค่าไว้มากกว่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ ทนายความของนางสาวนวพันธ์และทางการกัมพูชายังประเมินคอลเลกชันไว้ว่ามีมูลค่ามากกว่า ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ หากขายแยกเป็นชิ้น เริ่มมีเค้าลางปัญหาในแง่การจัดเก็บและรักษา ดังนั้นเมื่อทางการกัมพูชาน้อมรับอย่างยินดียิ่ง เธอจึงตัดสินใจส่งมอบโบราณวัตถุของบิดาทุกชิ้นกลับคืนกัมพูชา ซึ่งจะทำให้นักวิชาการสามารถศึกษาและจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์แห่งใหม่ในพนมเปญ ในยุคที่พลพต พี โอ แอล พอต ผู้นำที่ประวัติศาสตร์โลกจดจำในบทบาทอันโหดร้ายมีอำนาจในกัมพูชา โบราณวัตถุเขมรจำนวนมากหายสาบสูญไปท่ามกลางบรรยากาศของความรุนแรงในช่วงสงครามกลางเมือง นิวยอร์กไทม์ระบุว่านางสาวนวพันธ์ปัจจุบันอายุ สี่สิบเก้า ปีประกอบอาชีพทนายความเธอปฏิเสธที่จะกล่าวถึงข้อกล่าวหาต่อบิดา แต่เธอมองคอลเลกชันของบิดาจากแง่มุมเชิงความเคารพนับถือ มากกว่าเป็นเชิงความละโมบ ไม่ว่าใครจะกล่าวถึงหรือกล่าวหาคุณพ่อไว้อย่างไร คุณพ่อเริ่มต้นเก็บของในยุคสมัยที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง และโลกของท่านก็เปลี่ยนไป ฉันต้องมองโลกจากมุมมองของครอบครัวของฉันในวันนี้ ฉันอยากเห็นทุกสิ่งที่ดักกลาสเก็บไว้ถูกรักษาในที่ที่คนทั่วโลกสามารถสัมผัสและเข้าใจมันได้ ไม่มีที่อื่นซึ่งดีไปกว่ากัมพูชา ที่ซึ่งผู้คนเคารพบูชาวัตถุเหล่านี้ไม่ใช่แต่เพื่อศิลปะและประวัติศาสตร์ของพวกเขา แต่เพื่อความสำคัญเชิงศาสนาของพวกเขาด้วย นิวยอร์กไทม์ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมว่าจนถึงช่วงที่รายงานข่าวเผยแพร่ เมื่อปลายมกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด โบราณวัตถุสำคัญราว ยี่สิบห้า ชิ้นที่ประกอบไปด้วยวัตถุอายุเก่าแก่ตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบ ถูกส่งออกจากกรุงเทพมหานครไปที่พนมเปญโบราณวัตถุเขมรอีกกว่า หนึ่งร้อย ชิ้นจะทยอยส่งไปกัมพูชาในเดือนต่อๆไปโดยจะส่งมาจากทั้งในกรุงเทพมหานครและบ้านอีกหลังของนายดักกลาสแลดฟอร์ดในลอนดอน บทบาทดักกลาสแลดฟอร์ด นอกเหนือจากเรื่องโบราณวัตถุที่นายดักกลาสครอบครองแล้วเขายังมีชื่อเสียงในฐานะผู้เชี่ยวชาญโบราณวัตถุเขมรแถวหน้าของโลก เขาบันทึกภาพวัตถุโบราณในการครอบครองของเขาและรวบรวมออกมาเผยแพร่เป็นหนังสือ อาทิ Adoration and Glory The Golden Age of Khmer Art สองพันสาม Khmer Gold Gift for the God สองพันแปด และ Khmer Bronze New Interpretation of the Past สองพันสิบเอ็ด แม้จะตกเป็นข่าวถูกทางการสหรัฐอเมริกาตั้งข้อกล่าวหากลับกันฝั่งทางการกัมพูชาไม่เคยกล่าวหาหรือดำเนินการทางกฎหมายกับนายดักกลาส ทางการกัมพูชามีท่าทียินดีและให้เกียรติกับนายดักกลาส ทุกครั้งที่เขาบริจาคโบราณวัตถุหลายครั้งในรอบหลายปี นายดักกลาสยังไม่เพียงบริจาคให้กับทางการกัมพูชา เขายังมอบของขวัญให้พิพิธภัณฑ์อเมริกันหลายแห่งและไม่เคยถูกตั้งข้อหาใดๆพิพิธภัณฑ์ที่เขามอบสิ่งของให้รวมถึงพิพิธภัณฑ์เมโทรโพลิทานมิวเซียมออฟอาร์ตในนิวยอร์กซึ่งพิพิธภัณฑ์แห่งนี้เคยส่งมอบสิ่งของชิ้นสำคัญกลับคืนให้เขมรเมื่อปี สองพันสิบสอง ภายหลังจากตรวจสอบพบว่าวัตถุทั้งสองชิ้นถูกโจรกรรมมา ที่ผ่านมานายดักกลาสปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ทางการสหรัฐอเมริกาดำเนินการกับเขาและย้ำจุดยืนว่าเขากอบกู้โบราณวัตถุมีค่าที่อาจถูกทำลายไปหรือถูกกลบฝังในป่าโดยไม่มีใครรับรู้ นายดักกลาสเคยให้สัมภาษณ์กับนิวยอร์กไทม์ระหว่างปี สองพันสิบสอง ถึง สองพันสิบเจ็ด เขาอธิบายที่มาของโบราณวัตถุซึ่งส่วนใหญ่แล้วเป็นเทพฮินดูหรือพุทธโบราณ เช่นพระศิวะและพระวิษณุว่าซื้อมาจากดีลเลอร์หลายเจ้าในไทยเป็นส่วนใหญ่ โดยซื้อตั้งแต่ยุคที่ใบอนุญาตการส่งออก เอกสารพิสูจน์ทางกฎหมายและเอกสารชนิดอื่นๆยังถูกมองข้ามอยู่ กระบวนการทางกฎหมายสิ้นสุดลงเมื่อนายดักกลาสเสียชีวิตเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันยี่สิบ ระหว่างการดำเนินคดีทางกฎหมายเขาไม่เคยถูกส่งมอบตัวใดๆ ดักกลาสแลดฟอร์ดเกิดที่มุมไบประเทศอินเดียเมื่อวันที่ สิบห้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบเอ็ด ในครอบครัวที่มาจากสายนายธนาคาร เวลานั้นอินเดียยังเป็นอาณานิคมของอังกฤษ นายดักกลาสจึงเป็นพลเมืองบริติชศึกษาที่วิทยาลัยไบรตันก่อนเดินทางกลับอินเดียก่อนหน้าได้รับเอกราช นายดักกลาสเริ่มประกอบอาชีพจากสายงานด้านซื้อขายเวชภัณฑ์ในมุมไบ ขยายไปที่สิงคโปร์และกรุงเทพมหานครในปี หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบหก รายงานข่าวจากนิวยอร์กไทม์ระบุว่าด้วยเอกลักษณ์และเสน่ห์ของวัดและศาสนสถาน ร่วมกับวิถีชีวิตยามราตรีอันน่าตื่นตาตื่นใจ ประกอบกับธรรมชาติที่ยังไม่ด่างพร้อย ทำให้เขาตั้งรกรากที่นี่ ภายหลังจากนั้นนายดักกลาสก่อตั้งบริษัทเองในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสาม ธุรกิจของเขาเจริญก้าวหน้าสืบเนื่องมาจากข้อตกลงทางธุรกิจกับผู้ผลิตในยุโรป นายดักกลาสยังลงทุนในด้านพัฒนาอสังหาริมทรัพย์และประสบความสำเร็จอย่างดี ด้านชีวิตส่วนตัวเขาสมรสกับสตรีชาวไทยและนายดักกลาสใช้ชื่อภาษาไทยว่า ภัคพงษ์เกรียงศักดิ์ ภัคปองเกรียงศักดิ์ เขาได้สัญชาติไทยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด อัปเดต แก้ไขเนื้อหาในส่วนชื่อภัคปองเป็นชื่อภาษาไทยของนายดักกลาสไม่ใช่ชื่อสตรีชาวไทยที่เขาสมรส ในส่วนความสนใจเกี่ยวกับศิลปะรายงานข่าวอธิบายว่าเป็นนักค้าของโบราณชนชั้นสูงจากเบลเยียมชื่อบารอนฟรังกอยดูเฮาเดอเบเรงชักจูงให้เขาสนใจด้านศิลปะเขมร เริ่มเข้าร้านขายของเก่าในย่านชุมชนจีน สำรวจตลาดกลางแจ้งที่มักเป็นแหล่งซื้อหาของโบราณจากเขมรในราคาถูก ในบรรดาพรรคพวกนักสะสมที่เขารู้จักด้วย หนึ่งในนั้นมีชื่อจิมทอมสัน จิมทอมสัน พ่อค้าไหมชาวอเมริกันซึ่งบางแห่งเชื่อกันว่า จิมทอมสันทำงานเกี่ยวกับข่าวกรองด้วยและหายตัวไปในมาเลเซียเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเจ็ด ด้วยความสนใจในด้านนี้เขาเริ่มแลกเปลี่ยนวัตถุทางศิลปะเขมรเพื่อขยายของสะสมของเขากับพ่อค้าทั้งในท้องถิ่นและต่างชาติ ช่วงเวลานั้นเขาเคยทำงานร่วมกับที่ปรึกษาการวิจัยจากพิพิธภัณฑ์ศิลปะเดนเวอร์ Denver Art Museum จับมือกันรวบรวมข้อมูลเป็นหนังสือเกี่ยวกับโบราณวัตถุเขมรสามเล่มดังที่เอ่ยถึงข้างต้นซึ่งจะกลายเป็นแหล่งข้อมูลอ้างอิงสำหรับผู้เชี่ยวชาญในเวลาต่อมา ในการให้สัมภาษณ์กับเดอะไทม์เขาตอบคำถามเกี่ยวกับที่มาของข้อมูลเกี่ยวกับโบราณวัตถุแต่ละชิ้นว่า เมื่อเขาจะซื้อของโบราณสักชิ้นก็มักหาข้อมูลเชิงลึก เพราะเขาไม่ต้องการซื้อของที่ถูกขโมยมาหรือของซึ่งมีที่มาไม่ชัดเจน เขาเคยให้สัมภาษณ์กับ Bangkok Post เมื่อปี สองพันสิบ เล่าถึงที่มาของวัตถุโบราณที่เขามักพบในช่วงหลายปีมานี้มักมาจากการขุดค้น เขายกตัวอย่างทำนองว่าชาวนาหรือเกษตรกรในท้องทุ่งที่ขุดพบบางอย่างมักคิดว่า ถ้าเขาเอาของที่พบเข้าไปกรุงเทพมหานคร หรือสิงคโปร์หรือคนกลางอาจทำเงินได้สักหนึ่งร้อยดอลลาร์ไม่ใช่แค่สิบดอลลาร์